เงื่อนงำ ความลับ จัดฉาก พยานเด็ด สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ประเด็นร้อนแรงณตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น กรณีเกี่ยวกับคลิปนายซอ นายซอ มีตัวตนจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ละครจัดฉากขึ้นมา และประเด็นนายซอจะทำให้ลุงพลพ้นมลทินได้หรือไม่ จากประเด็นดังกล่าวนี้ได้มีบทความของคุณวีระ หลงสมบุญ ขออนุญาตนำมาอ่านให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ท่านเขียนบทความไว้ดังนี้ค่ะ เล่นละคร แกล้งไม่รู้จักนายซอ อีก1 สัปดาห์ ลุงป้าจะไปศาลตามนัด ซึ่งถูกกล่าวหาอุ้มเด็ก โดยมองไม่เห็นหลักฐานอะไร ส่วนอีกฝ่ายมีคลิปน่าสงสัยที่ FC และ YouTube ของลุงเก็บไว้มากมาย ดังนั้นทนายลุงสู้ได้ ตามที่ทนายเคยพูดไว้ว่า สบายสบายจึงไม่น่าห่วง เพราะเมืองเรายังมีความยุติธรรมคงไว้ที่ศาล จับตามองศาลกันต่อไป แต่ก็ยังมีคลิปสำคัญ เรื่องเล่าจากนายซอ คอยค้ำยันอยู่ อีกฝ่ายก็หนาวมากขึ้น เพราะมีช่องมาดามกับเจ้าปู่และปู่มุนี รวมทั้งช่องอื่นๆ ต่างก็เจาะลึกตรงจุดในบ้านหลังใหญ่นับ10 คน บ้านนี้ร่วมมือช่วยกัน โยนความผิดให้ลุงป้า ซึ่งไม่รู้เรื่อง ครอบครัวใหญ่รู้เห็น ร่วมทำความผิดที่เกิดขึ้น แต่โยนให้คนอื่น เรื่องนี้ผมก็เคยโพสต์ไว้ในนิทาน เมื่อต้นปีว่าพวกเขารู้กัน การเจาะลึกตรงจุดของมาดามกับเจ้าปู่ทำให้มีคนดิ้น เรื่องนายซอ กกกอก เป็นหมู่บ้านผืนเรียบ ที่ผู้คนไปมาหาสู่กันง่ายๆ เป็นประจำ การที่นายซอทำงานกับนายแม่หลายเดือน ครอบครัวใหญ่จึงรู้จักดี รวมทั้งชาวกกอก เกือบทุกคนก็ต้องรู้จักและจำเสียงได้ เรื่องเล่าจากนายซอ ทุกคนที่นั่นย่อมเชื่อว่าจริง จึงพากันเงียบ การเจาะตรงใจบ่อยๆ ทำให้คนหนึ่งในครอบครัวใหญ่ เล่นละคร ทำทีแกล้งเล่นละคร ไม่รู้จักนายซอ ตามการเสนอแนะของคนข้างนอก นิยายตามหานายซอ จึงเริ่มขึ้น เพื่อตบตาคนทั่วไป บ้านใหญ่ถนัดมากกับการตบตาคนทั้งประเทศ และคนในโลก ซึ่งโยนความผิดให้ลุงป้า ขำไม่รู้จักนายซอได้อย่างไร นี่ก็เป็นบทความของคุณวีระนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ FC มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาใต้คลิปกันได้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ